ท่านที่ประมูลดาวใน Facebook Live ได้สูงสุดณเวลาที่กำหนดไว้ จะได้เป็นผู้รับเลือกในการเปิดกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ดาวทุกดวงจะเข้าบัญชีค่าน้ำค่าไฟโดยตรง ณ สำนักปฏิบัติธรรม วิปัสสนาญาณ อาจารย์เจน ญาณทิพย์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ใบหน้าของผู้ที่ได้รับการตรวจกรรมจะไม่ได้ออกอากาศ มีเฉพาะอาจารย์เจน พี่รุ้ง พี่จี๊ด และทีมงานถ่ายทำที่เห็นใบหน้าของท่าน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าใครที่ดูช่องอาจารย์เจน ญาณทิพย์นะคะ ให้ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อร่วมบุญด้วยกันนะคะค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาต คุณแบงค์นะคะ ในการ เปิดกรรมคุณแบงค์โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกัน ไม่ว่าจะด้วยกายกรรมวจีกรรม เพื่อเรื่องราวของคุณแบงค์นะคะ เป็นวิทยาทาน ให้คนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ ค่ะคุณแบงค์ยินดีเปิดเผยเรื่องราวไหมคะ ผ่านเสียงไม่เห็นหน้า ยินดีอนุญาตนะคะค่ะ เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะให้คนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ตอนนี้อาจารย์เห็นหน้าคุณแบงค์อยู่คนเดียว คนใน Facebook นะคะ ไม่เห็นคุณแบงค์นะคะ พออาจารย์เจอหน้าคุณแบงค์ครั้งแรก เห็นรัศมีคุณแบงค์เนี่ย นะคะ เปล่งประกายมาอยู่อย่างหนึ่งเนาะ คือคำว่าเปล่งประกายในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นคนที่ ศึกษา เรื่องราวธรรมะเหมือนกันค่ะ ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าอะค่ะ หมายถึงว่า เริ่มจะเข้าถึงธรรมในช่วงเนี้ย ซึ่งผิดกับแต่ก่อนเลย แต่ก่อนเนี้ย คุณแบงค์ก็ค่อนข้างเกเรนะคะ เป็นคนวาจาค่ะ ปากไว อะไรใช่ไม่ใช่คุณแบงค์พูดคำว่าใช่ไม่ใช่ได้เลยนะคะ อะไรไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ ถ้าใช่ก็ตอบว่าใช่นะคะ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันเราไม่ได้เห็นไม่เคยรู้เรื่องราวของคุณแบงค์มาก่อนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์มองเห็นเนี่ย กรรมมันขึ้นมา อยู่3เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะ คะ ก็คือครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเตือนคุณแบงค์มาเรื่องหนึ่ง3เรื่องนะคะ เรื่องที่1คุณแบงค์เนี่ย เป็นคนรักครอบครัวรักพ่อแม่ก็จริง แต่ตอนวัยรุ่นน่ะ ตอนอายุประมาณ15จนถึงอายุ30กว่า คุณแบงค์เนี่ย ทำกรรมในเรื่องของนิสัยค่ะใจร้อน เขาเตือนมาว่าเป็นคนใจร้อน จริงไหมคะคุณแบงค์ พอขึ้นชาร์ตกรรมมาว่าคุณแบงค์ใจร้อน แล้วก็พูดอะไรอ่ะทำให้คนอื่นน่ะ เสียใจเพราะเป็นคนพูดอะไรก็คือไม่ค่อยคิดก็คือพูดเลย จะไม่รู้ว่าพ่อแม่จะรู้สึกยังไง จะเป็นคนแบบ รักอิสระอะค่ะ เป็นคนแบบทำอะไรก็ทำแต่คุณแบงค์เป็นคนจิตใจดีครูบาอาจารย์ท่านเขียนมาว่า คุณแบงค์อ่ะเป็นคนที่มีน้ำใจ คือถ้าหากวัดไหนเดือดร้อนหรือว่าที่ไหนเดือดร้อนอ่ะคุณแบงค์ชอบทำทานคุณแบงค์เนี่ยมีกำลังถึง500ครั้งเลยนะคะหมายถึงว่าเขาเขียนว่าคุณแบงค์ทำทานมาประมาณ500กว่าครั้งอะค่ะก็แปลว่าในชีวิตทั้งหมดสะสมมาทั้งหมดเนี่ยคุณแบงค์ทำทานมา
เราไม่จำการหมุนนะ พี่ลืม
ตัวเลขมันขึ้นมาเลยว่า500กว่าครั้งแปลว่าเป็นคนชอบทำทาน จริงไหมคะ และเขาเขียนมาด้วยว่าคุณแบงค์เคยบวชด้วยอะคะ
ใช่ครับ
บวชเพื่อทดแทนพระคุณเหรอคะ หมายถึงว่าบวชอะค่ะ บวชนานไหมคะ
ประมาณ2 อาทิตย์นะครับอาจารย์
ค่ะและข้อที่2เขาเตือนมานะคะว่าคุณแบงค์เนี่ยจะมีกรรมในเรื่องของเรื่องกามมาตัณหาค่ะแปลว่ามีเรื่องนี้คิดเข้ามาในหัวตลอด ครูบาอาจารย์เขาเขียนไว้นะคะว่าถ้าคุณแบงค์อ่ะตัดเรื่องนี้ได้ จะดีมากเพราะว่ามีภูมิเก่าเคยเป็นทหารเคยบวชพระ ชาติที่แล้วเคยเป็นทหารในสมัยพระเจ้าตากสินและเคยบวชเป็นพระเคยอธิษฐานว่าถ้าชาติเนี้ยเกิดมาใหม่อ่ะขอให้ได้เกิดมาสร้างบุญเยอะๆแต่บังเอิญคุณแบงค์อ่ะไปคิดเรื่องกามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบแวบๆเข้ามาอยู่เงี้ยตลอดอ่ะมันก็เลยทำให้คุณแบงค์อ่ะบุญเก่าอ่ะมันเลยไม่มาช่วยอะไรเลยมันเหมือนกับมาช่วยไม่ได้อ่ะเหมือนคนมีกิเลสอะค่ะมีตัณหามีกิเลสปุ๊บบุญเก่ามันก็เลยมาช่วยคุณแบงค์เขาเรียกว่าปิดกั้นหมดเลยทั้งที่คุณแบงค์อ่ะในชาติปางก่อนน่ะเคยเป็นทหารแล้วก็ทำให้บ้านเมืองอ่ะไม่เป็นเมืองขึ้นน่ะของต่างชาติอะค่ะมีบุญตรงนี้ติดตัวมา
มันไม่ได้ยินเสียงเลยอายเขามากเลยนะ คุณไม่ถ่ายกันไว้เลย
มีบุญตรงนี้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ชาตินี้ชอบทำทานแต่ติดตรงที่ว่าทำกรรมกับพ่อแม่แล้วก็คุณแบงค์เคย
เนี่ยเขาบอกว่าจะประมูลน้ำต่อไปแล้วนี้ เราไม่ถ่ายเอาไว้ว่าตรงไหนเสียบไหนเนี่ย
ผิดศีล ข้อที่ 3อะค่ะ
ที่แล้วใช่ไหมครับ
คือชาตินี้คุณแบงค์อะเป็นคนที่เคยมีแฟนแต่ใจอะก็ไปแอบชอบคนอื่นนะคะ เขาเรียกว่าบางครั้งเจ้าชู้อะค่ะ เนี่ยค่ะเจ้าชู้มโนทางใจอะค่ะ แล้วก็บางครั้งก็กรรมจากการมโนทางใจเจ้าชู้และบางครั้งก็ชอบดูภาพวาบวิวหรือภาพโป๊อะค่ะหรือหนังโป๊อะค่ะคุณแบงก์ก็ดูบ่อยเนาะเขาเขียนเอาไว้หมดคุณแบงก์ปิดบังไม่ได้ แต่ <laughs> ถูกไหมคะ อันนี้นี่ครูบาอาจารย์เขาเตือนว่าคุณแบงก์อะยังมีบุญเก่าจริงๆแล้วบุญเก่าตรงนี้ถ้าคุณแบงก์อะ นั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิการนั่งสมาธิทำยังไงคุณแบงก์ก็คือ บริกรรมจะพุทโธก็ได้หรือไม่พุทโธก็ได้จะเป็นแบบไหนก็ได้กรรมฐานมีต้องหลายอย่าง40กองค่ะคุณแบงค์เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคุณแบงค์สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วคุณแบงค์เนี่ยกรวดน้ำและอธิษฐานจิตว่าถ้าหากชาติปางก่อนนะคุณแบงค์เคยทำเพื่อชาติบ้านเมืองมาแล้วทำผิดมาในชาตินี้เยอะแยะเลยเช่น ผิดศีลข้อที่3แล้วก็เคยเถียงพ่อเถียงแม่นะคะ แล้วก็ตอนวัยรุ่นเกเรค่ะ ค่ะก็ขอให้กรรมที่เคยทำในชาตินี้ขอให้บุญเนี่ยบารมีเก่าคือที่เคยเป็นทหารและชาติปัจจุบันที่เคยทำทานมาแล้วก็บุญกุศลใหม่เช่นคุณแบงค์เนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิหรือบุญอะไรก็แล้วแต่คุณแบงค์อธิษฐานแล้วคุณแบงค์ก็บอกว่าขอให้กรรมหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะได้รับส่วนบุญนี้อโหสิกรรมอะค่ะ เพราะว่าถามว่าคุณแบงค์มีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวไหมที่อาจารย์เห็นหน้าคุณแบงค์เนี่ยจะมีผู้หญิง ค่ะมีผู้หญิงตามมาหนึ่งคน อันนี้คือวิบากกรรม ก็คือคุณแบงค์เคยเจ้าชู้ค่ะเป็นทหารแล้วไปทิ้งเขา ค่ะส่วนชาตินี้ ชาตินี้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นสัตว์นะคะ ค่ะคุณแบงค์เคยเลี้ยงสัตว์นะคะ
เคยอะไรนะครับ
เคยเลี้ยงสัตว์อะค่ะ ชาตินี้อะค่ะ
เคยตอน
ตอนเด็กอะค่ะวัยรุ่นนะคะ
เด็กๆมากเลยครับ
ค่ะ จำได้ใช่ไหมคุณแบงค์
เป็นสุนัขหรือเปล่าครับ
เป็นหมาลูกครึ่งอะค่ะ เป็นหมา
ครับ
แล้วคุณแบงค์พาไปหาหมอเนาะ
เคยหาหมอจำไม่ได้ครับ
แต่คุณแบงค์เลี้ยงอย่างดีเลยนะเลี้ยงเขาอย่างดีเลยนะคะแต่คุณแบงค์เวลาโกรธอะคุณแบงค์จำได้ไหมว่าชอบตีหมา ตอนเด็กอะ10 กว่าขวบอะค่ะ ไปเล่นมันไปแหย่มันนะคะ น่าจะเป็นคนขี้เล่นนะคะ แต่ว่ากรรมที่หนักๆเลยนะคะที่มันขึ้นมาเลยคือชาติเนี้ยคุณแบงค์สังเกตไหมว่าตัวเองบางครั้งเนี่ย มันมีอาการเหมือนกับชอบคิดลบกับผู้อื่นน่ะ
มีครับมีครับ
มันไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหมคะ
คิดไปเองไม่ได้ตั้งใจ
มันเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยว่าคิดลบยังไงคะยกตัวอย่างเช่นเราไม่รู้จักใครคนนั้นแต่ทำไมเราคิดลบ
อย่างเช่นสมมติว่าไปเจอแบบพระอะไรอย่างเงี้ยที่ป่าแล้วคิดเอ๊ะพระจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้อาจจะมีบ้างประมาณนี้ครับ
ค่ะคุณแบงค์อายุเท่าไหร่คะปัจจุบันนะคะ
อายุ45ครับ
ดูไม่แก่นะคะ เนี่ยคุณแบงค์มีบุญนะมีบุญเก่า บุญน่ะจะส่งผลได้ต่อเมื่อบุคคลในชาตินี้ได้รักษาศีลห้าแล้วได้สวดมนต์นั่งสมาธิคุณแบงค์อาจจะนั่งไม่ค่อยได้นานสังเกตไหมคะแล้วฟุ้งซ่าน
ใช่
จิตมันส่งออกนอกคุณแบงค์นั่งทีไรคุณแบงค์นั่งไม่ได้นานทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร พยายามมาหลายรอบแล้ว
ต้องรักษาศีลห้าให้ครบใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างเดียวค่ะจิตของคุณแบงค์ต้องตัดกิเลสก่อน ตัดกิเลสก่อนเพราะตอนนี้คุณแบงค์กำลังทุกข์ใจเรื่องหน้าที่การงานอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะคุณแบงค์ทุกข์อยู่อ่ะคุณแบงค์ก็เลยนั่งสมาธิไม่ได้เพราะจิตของคุณแบงค์ไปคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี จะทำอะไรแล้วมันจะรุ่งจะทำอะไรจะจับอะไรดีทำแล้วมันจะไปแบบสำเร็จประสบความสำเร็จเพราะที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จเลยอ่ะทั้งที่เราอ่ะ พยายามทุกอย่างแล้วอ่ะ ถูกไหมคะ เพราะว่ามันมีกรรมมาขวางไงฮะ
เราต้องทำยังไงบ้าง
ที่อาจารย์บอกครูบาอาจารย์เห็น3เรื่องก็คือเรื่องที่1ก็คือ ตอนวัยรุ่นเกเรมากตั้งแต่มันขึ้นมาเลยอายุ17ตอนนั้นน่าจะอยู่ม.ปลายๆนะคะอายุ17นี่ประมาณม.ปลายๆอ่ะแล้วก็เขาขึ้นมาที่2คือคุณแบงค์เนี่ยคิดเรื่องกามแปลว่าคิดอย่างเงี้ยกับผู้อื่นกับแฟนตัวเองหรืออะไรมันไม่ได้เลยกับต้องเป็นภรรยาตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันก็จะติด ผิดธรรมอะค่ะผิดศีลผิดธรรมอันที่3เขาเขียนมาว่าคุณแบงค์เนี่ยเป็นคนที่ชอบ ตำหนิผู้อื่นโดยที่เราไม่ได้รู้จักเขาเขาเรียกว่าคิดลบอ่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็เลยชาร์จของอกุศลกรรมไม่ดีมันขึ้นมามันเลยทำให้บุญน่ะมันช่วยไม่ได้ เขาเรียกว่าทำอะไรมันก็เลยไม่เจริญไงคะ ค่ะพอไม่เจริญเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราจะแก้ยังไงเราไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันติดอะไรเราไม่รู้ไงแต่วันนี้คุณแบงค์รู้แล้วว่าอ๋อเพราะว่าเราอะ เจ้าชู้เราเคยเกเรแล้วเราก็เคย ทำผิดอะค่ะเหมือนกับว่าทำเหมือนกับมีบุญด้านบ้านเมืองก็จริงแต่เราก็เคย ทำทอดทิ้งคนน่ะคุณแบงค์เคยทอดทิ้งคน ทำให้คนลำบากอะค่ะ คุณแบงค์เป็นทหารมียศถาบรรดาศักดิ์พอคุณแบงค์ได้ยศถาบรรดาศักดิ์คุณแบงค์จะไปทำอะไรกับผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็ต้องยอมเพราะว่าด้วยความมีอำนาจแต่พอเขาคุณแบงค์ทอดทิ้งเขาอะคนเหล่านั้นน่ะเขาจะสาปแช่งทุกทรมานจิตใจ พอคุณแบงค์มาเกิดใหม่พบใหม่อะเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีตัวตน เหมือนเขาตามมาขอส่วนบุญตามมาขัดขวาง แล้วด้วยกรรมในชาตินี้อีกคือเราก็ทำผิดอีกอะมันน้ำหนักของกรรมในชาตินี้กับชาติที่แล้วมันมารวมกันมันเลยแบบ ยิ่งยุ่งไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วที่อาจารย์บอกว่ามีผู้หญิงตามที่ผมควรจะทำบุญยังไงครับ
ก็คือทำได้3อย่างนะคะตามหลักพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าสอนคือทานศีลภาวนาคือทานนามัยทำบุญกับคนก็ได้กับสัตว์ก็ได้กับใครก็ได้กับวัดศาสนาก็ได้เหมือนที่คุณแบงค์ทำกับสำนักปฏิบัติธรรมนี่ก็คือสามารถเบิกบุญและอุทิศให้เขาได้ อย่างเงี้ยค่ะให้เขาอโหสิกรรมเพราะว่าการมาจิตอะจิตที่เขาไม่ยอมไปเกิดอะมันทำให้เกิดการอาฆาตกันคุณแบงค์ไม่เคยรู้ไง วันนี้ได้รู้แล้วไงคะไม่นั้นมันก็ติดอยู่อย่างเงี้ยถ้าคุณแบงค์ไม่มาเจอผู้มีญาณชี้แนะคุณแบงค์คงติดไปอีกนานเลยอะค่ะ มันเขาคือเหมือนเขาก็ไม่บอกว่าเขาไม่ให้คุณแบงค์รู้อ่ะ ว่าเขาเป็นใครเพราะว่าเขาต้องการให้คุณแบงค์อ่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ คุณแบงค์ชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ สังเกตคุณแบงค์ก็อยู่กินสบายแต่แค่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับถูกเลยครับ
แล้วทำงานที่ไหนก็โดนหลอกอย่างเงี้ยเพื่อนเอาเปรียบ คุณแบงค์โดนเอาเปรียบตลอด คุณแบงค์จะมาบ่นตลอดเลยว่า เฮ้ยทำงานขนาดนี้ ยังไม่ดีเลยคือก็คิดว่าตัวเองทำบุญคนไม่ขึ้นนะไม่ใช่ก็เราไปเบียดเบียนจิตใจคนน่ะไม่มีทางที่เราจะเจริญอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นถ้าคุณแบงค์สำนึกว่าเนอะ เราเพิ่งจะมารู้นะเนี่ยว่าการเบียดเบียนจิตใจคนน่ะคือเราแบบ เราเอาเปรียบเขาอะเขาไม่มีหนทางอะไรเลยอะเขาจนอะเขาไม่มีอะไรเราก็เอาเปรียบเขาทุกวิถีทางอะเขาจะต้องโกรธเราแค่ไหน นะคะบุญอะไรที่เราพอจะทำให้ได้เราก็จะอุทิศส่วนกุศล ก็แบ่งบุญไปให้เราได้ด้วยเขาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเจาะจงไปเพิ่มเท่านั้นเองแต่หนังสือธรรมะมันจะมีบทกรวดน้ำยาวมากเลยนะคะแต่ยังไงก็ต้องเพิ่มเรื่องราวอันนี้เข้าไป นะคะ ค่ะคุณแบงค์เข้าใจเนาะ
เพิ่มนี่คือ
เพิ่มว่าขอให้อุทิศส่วนกุศลเนี่ยให้ผู้หญิงเดี๋ยวเรื่องราวของคุณแบงค์อ่ะจะถูกจดบันทึกไปในพี่จีเขาจะบันทึกเรื่องราวคุณแบงค์เรียบร้อยแล้วแล้วเขาจะส่งเรื่องราวคุณแบงค์อ่ะไปในอีเมลส่วนตัวคุณแบงค์ คุณแบงค์ก็แบบได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งที่พิมพ์ไปด้วยนะคะได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมงานจะส่งไปให้ในวันพรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะคุณแบงค์อยากถามอะไรอาจารย์ไหมคะ
ถ้าเทียบบุญกับบาปตอนนี้ผมอะไรเยอะกว่ากันครับ
บาปเยอะกว่าค่ะ บาปเยอะกว่าบุญมี500ถ้าเปรียบคะแนนก็บุญนะ500บาป 1,000 นะคะ คือบาปมากกว่าบุญคุณแบงค์อ่ะจิตใจดีไม่มีอะไรหรอกแต่คุณแบงค์จะไปคิดเรื่องแต่ แบบ เรื่องแต่กามเนี่ยโหมันอยู่ในหัวคุณเลยแหละ มันอันดับ2เลยอ่ะไม่นั้นชาร์ตมันไม่ขึ้นหรอกค่ะ นี่คือชาร์ตของการที่คุณแบงค์จะต้องไปถูกพิพากษาในนรกนะ ยมทูตเขาจะอ่านองค์การอันนี้เหมือนอาจารย์เลยแต่ยมทูตจะละเอียดกว่าเพราะว่าเป็นเบื้องบนนะคะแต่อาจารย์จะถูกส่งสารนี้มาอาจารย์เป็นมนุษย์อาจารย์อ่ะ ท่านให้เห็นสารเนี้ยเพื่อมาบอกคุณแบงค์ถ้าอาจารย์ไม่เห็นสารจริงคุณแบงค์อ่ะจะไม่มาพยักหน้าหรอกว่าจริงเพราะว่าคนที่จะรู้ได้คือตัวคุณแบงค์เองว่าจริงไม่จริงถูกไหมคะอันนี้จะได้รู้ว่าอาจารย์รู้ได้จริงแล้วก็อาจารย์ไม่ได้ให้การให้คนแบงค์อ่ะกลัวเวรกรรมให้คุณแบงค์สำนึกว่าอย่าไปทำอีกถ้าคุณจะคิดเรื่องนี้คุณก็ไม่เจริญคุณต้องหยุดคิดได้แล้วจะได้เจริญสักที โหเรา ก็ทุกข์ใจมาต้องเป็นปีแล้วอ่ะคุณแบงค์อ่ะโห หมายถึงทุกข์ใจกับชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จมาเป็นปีแล้ว โดนเอาเปรียบโดนโกงไปทำงานกับเพื่อนเพื่อนก็นิสัยไม่ดี ให้ใจเท่าไหร่เขาก็เอาเปรียบเราอ่ะ ดีกับเขาเขาก็ไม่ดีกับเราอะค่ะนี่แหละค่ะมันเป็นกรรมเวรที่เราเบียดเบียนจิตใจคนโดยที่เราอะมีอำนาจต่อรองเพราะแค่เรามียศอะพอยศมันก็เห่อเหิมอะคุณแบงค์เคยเห่อเหิมไงชาตินี้ครูเขาไม่ให้คุณแบงค์มีอะไรเลยไงยศก็ไม่มีศักดิ์ก็ไม่มีสีก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ เขาหดทุกอย่างให้คุณแบงค์หมดเลยคือทั้งที่ตัวเองเคยมียศถาบรรดาศักดิ์มาคิดดูชาติปางก่อนชาตินี้เขาไม่ให้มีอะไรเลยอ่ะ แต่ถ้าคุณแบงค์อ่ะทำทานนามัยศีลนามัยภาวนามัยยศศักดิ์บุญบารมีเก่าอ่ะมันจะมาเสริมพอมาเสริมปุ๊บมันจะกลับมาเองเราไม่ได้หวังผลนะแต่ขอให้เรามีศีลมีธรรมแล้วก็ไม่นอกรีตศาสนา ไม่ไปทำพิธีแก้กรรมอะไรที่มันประหลาดพิสดารเหนือมนุษย์มนาไม่ใช่แต่ว่าวันนี้คุณแบงค์ได้รู้แล้ว ว่ามันเป็นเหตุแบบนี้ แต่กรรมดีมีเยอะค่ะเขาเขียนว่าคุณแบงค์เขาเขียนมาว่าคุณแบงค์อ่ะเป็นคนที่ชอบ ช่วยเหลือเวลาแบบ มีงานบุญอะไรที่เขาประกาศในโทรทัศน์อ่ะคุณแบงค์ยังโอนเงินไปช่วยเลยใช่ไหมคะ ที่เขาแบบว่าอย่างโควิดมีอะไร โอนแล้วก็คนจนอะไรอย่างเงี้ยโอนแล้วไปช่วยอะค่ะแต่คุณแบงค์จะเป็นคนที่แบบเลือกพระเลือกวัดทำบุญ ไม่ค่อยจะทำบุญแล้วก็แบบบางครั้งก็คิดลบกับพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องพยายามเลือกเราเลือกได้นะคุณแบงค์เราเลือกได้แต่เราอย่าตำหนิ เลือกได้ค่ะเรามีโอกาสเลือกถ้าเราไม่เลือกเท่ากับเราไม่ฉลาดการทำบุญจะต้องฉลาดในการทำบุญแต่ไม่ใช่ว่า เลือกด้วยตำหนิด้วยเลือกได้แต่ห้ามตำหนินะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกรรมของบุคคลนั้นเราไปยุ่งกับเขาไม่ได้ ค่ะต้องยกเว้นนะคะยกเว้นพระพุทธเจ้ายกเว้นพระธรรมเจ้ายกเว้นพระสงฆ์เจ้าคือสาวกยกเว้นบิดามารดายกเว้นครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ต้องรู้นะมันต้องยกเว้นแล้วก็ยกเว้นกับ คนที่เขาทำดีนะคะ เราอาจจะเป็นคนแบบ คิดลบอะคิดลบอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้คิดบวกเนาะคุณแบงค์เนาะคิดบวก ค่ะ
แล้วอายุจะยืนไหมครับอาจารย์
อายุเหรอคะ อ๋อไม่เห็นว่าจะตายเมื่อไหร่เขาไม่ให้เห็นค่ะแต่รู้ว่าไม่ตายตอนนี้ค่ะ ไม่ตายตอนนี้แต่ไอ้รู้ว่าไอ้ตายเมื่อไหร่เขาไม่ให้เห็น แต่ถ้าให้เห็นเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าจะมีกรรมหนัก ค่ะ อันนั้นเราจะพูดไปสิ่งที่เขาให้เห็นเท่านั้นแต่นี่เขาให้เห็นว่าคุณแบงค์ ต้อง พยายามเผยแพร่คำสอนพุทธเจ้าในการที่ว่า พูดแต่สิ่งดีๆพิมพ์แต่สิ่งดีๆเหมือนกับว่าคิดดีพูดดีทำดีค่ะศีลปากต้องมีศีลวาจาปากต้องมีค่ะคุณแบงค์ ค่ะก็ขออนุโมทนากับคุณแบงค์ด้วยเนาะที่ได้โอนปัจจัยมาช่วยสำนัก ปฏิบัติธรรมที่เพชรบูรณ์นะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะอนุโมทนานะคะคุณแบงค์ทุกค่ะ